ครัวคุณวีสวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะคะ ค่ะบ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านทรงโมเดิร์นยกสูงนะคะ ค่ะความสูงของตัวบ้านนะคะจะสูงอยู่ที่สองเมตรยี่สิบนะคะ ค่ะโครงสร้างก็จะเป็นโครงสร้างไม้เต็งนะคะ ค่ะตัวเรือนบ้านก็จะเป็น ไม้เนื้อแข็งนะคะ พื้นนะคะก็จะปูด้วยไม้มะค่านะคะ ค่ะกระเบื้องหลังคานะคะก็จะมุงด้วยกระเบื้องหลังคาลอนคู่นะคะ ค่ะลักษณะการตีฝาบ้านนะคะจะตีแบบฝาเฟียมนะคะ ค่ะเดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูรอบๆตัวบ้านกันก่อนเลย ค่ะบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่มาส่งมอบให้กับลูกค้านะคะ ค่ะเป็นบ้านที่ทรงโมเดิร์นยกสูง ก็เหมาะกับบรรยากาศที่จะเป็นบ้านสวนนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูบนบ้านกันนะคะ ค่ะความกว้างของบันไดตรงนี้นะคะจะกว้างอยู่ที่หนึ่งเมตรยี่สิบคูณเมตรยี่สิบนะคะ ค่ะตรงนี้ก็จะเป็น ฝ้าเพดานตรงซุ้มบันไดนะคะจะตี ลักษณะแบบแนวเรียบ slope ลงมานะคะ ค่ะตรงนี้จะเป็นตัวเชื่อมระหว่างห้องนะคะกว้างอยู่ที่สองเมตร สองเมตรห้าสิบคูณแปดเมตรนะคะ ค่ะนี่จะเป็นภายในห้องนอนห้องที่หนึ่งนะคะจะกว้างอยู่ที่สามเมตรคูณห้าเมตรนะคะ ค่ะมีทั้งหมดสองห้องนอนนะคะแต่ละห้องนอนก็จะมีความกว้างเท่ากันนะคะ ค่ะตรงนี้ลักษณะการตีฝ้าเพดานก็จะตีแบบสองหลุมนะคะ ค่ะนี่ก็จะเป็นภายในห้องนอนห้องที่สองนะคะค่ะหน้าต่างภายในห้องนอนนะคะก็จะเป็นหน้าต่างวีโก้นะคะเล่นกระจกสีนะคะ ค่ะสรุปบ้านหลังนี้นะคะโครงสร้างเป็นไม้เนื้อแข็งนะคะตัวเรือนบ้านเป็นไม้มะค่านะคะเสาก็จะเป็นเสาหน้าแปดนะคะ ความสูงของตัวบ้านนะคะก็จะสูงอยู่ที่สองเมตรยี่สิบนะคะ ค่ะพื้นที่ใช้สอยทั้งหมดนะคะก็แปดเมตรคูณสิบเมตร ขออภัยค่ะพื้นที่ใช้สอยนะคะจะกว้างอยู่ที่แปดเมตรคูณสิบเมตรห้าสิบนะคะ ค่ะมีทั้งหมดหนึ่งตัวเชื่อมแล้วก็หนึ่งระเบียงหลังก็มีสองห้องนอนแล้วก็มีหนึ่งห้องน้ำนะคะค่ะถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอชุดนี้นะคะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะคะ